มานี่มา
ลูกพูดแบบนั้นทำไมเนี่ย
ใบจู ใบจู ใบจูทำไมเธอจะต้อง ทำไมเธอ
คุณไม่เห็นจะพูดอะไรตอนที่อนุรักษ์ฉีกหน้าผม ตอนนี้คุณพูดได้แล้วเหรอ ผมไม่รู้นะว่าผมมีสิทธิ์จะพูดอะไรในบ้านนี้หรือเปล่าแต่ผมรู้ว่าถ้าผมไปไม่ทันเวลาวันนี้รากินีต้องถูกยิงตายอย่างแน่นอน มันต้องเป็นอย่างนั้นแน่เลย
เนี่ยใบจูใบจูฟังฉันก่อนสิ ถ้าเธอคิดให้ดีๆเธอก็จะรู้ว่าสิ่งที่อนุรักษ์พูดนะมันไม่ได้ผิดเลยนะ ฉันรู้ว่าเธอไม่มีทางโกรธได้นานหรอก ไม่ ไม่เป็นไร
ขอโทษนะ ขอให้สอบให้ได้เต็มที่ก็แล้วกัน เธอจะโกรธอีกนานแค่ไหน นี่สิบวันแล้วนะ ที่ฉันไม่ได้ยินเธอบ่น ฉันคิดถึงเธอ จากศรีติ
ศรีติ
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 ศรีติ เออเอาไปทางนี้พาไปที่โซฟาก่อนพาเธอไปนอนก่อนนะ เออเออ เออเออช่วยเรียกหมอหน่อยนะ
มีอะไรฮะศรีติมีอะไรเนี่ยเป็นอะไรไปเป็นอะไรไปเนี่ยฮะไหนขอดูหน่อยสิ
นี่เออศรีติหมอไปเร็วไปเร็ว
เออหมอมาแล้ว
เร็วหมอ ช่วยดูหน่อยเร็ว
เออ
ช่วยตรวจเธอหน่อยนะครับ
โอเคพาเธอนอน
เธอเคยเป็นแบบนี้มาก่อนแล้ว เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเธอไปหาหมอเอง
พาเธอไปนอนบนโซฟาหน่อยนะ เออบนโซฟา
ผลตรวจบอกว่าเธอเครียดแล้วก็เหนื่อยมากนะคะ หมอจะเอาเลือดไปตรวจและสั่งยาให้ตามผลตรวจเลยนะคะ โอเคค่ะหมอ เอออนุรักษ์ รากินีต้องตรวจร่างกายด้วยนะ
อ๋อใช่ครับ
เออแม่คะเออ เดี๋ยวหนูจะไปตรวจเองที่คลินิกนะคะ แล้วเจอกันนะคะหมอ
ได้ค่ะ
เออเดี๋ยวผมไปส่งเอาเชิญนะ
บอกหลายครั้งแล้วนะให้ดูแลตัวเองแต่เธอไม่ดูแลตัวเองบ้างเลยเนี่ย มานี่มา กลับเข้าห้องไปเลยไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นเลยนะ
โอเคหรือเปล่า
ฉันโอเค เธอยังโกรธฉันอยู่เหรอ เห็นไหม เกิดอะไรขึ้นเมื่อเธอโกรธฉันแบบนี้
นี่ฉันไม่โกรธเธอนะเอาจริงๆนะ ฉันมันโง่เองใครมันจะไปรู้ว่าเธอจะเป็นแบบนี้เพราะแค่ฉันน่ะไม่ยอมคุยกับเธอแค่นั้นเองอ่ะใครจะรู้
เธอน่าจะรู้แต่แรกนะ
ตอนนี้ฉันรู้แล้วล่ะฉันจะไม่โกรธเธอไม่เอาอีกแล้วนะ
อย่าโกรธฉันอีกเลยนะ
ฉันไม่โกรธหรอกนะ ฉันกลับไปอ่านหนังสือก่อนดีกว่านะ
อืม
ศรีติ
ใบจู เธอโกรธฉันงั้นเหรอ เธอเลยไม่ยอมคุยกับฉันน่ะ
เปล่าเลยผมไม่ได้โกรธคุณ ผมเพียงแค่รู้สึกแย่ เพราะว่าผมทำอะไรไม่ได้เลย เพื่อ ให้คุณยิ้มได้ ผมลืมไปแล้วว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้น
ใบจูฟังนะ ฉันไม่ได้จะขัดสิ่งที่เธอพูดเลยนะ เพราะว่าฉันรู้ว่าเธอเป็นคนดี วันก่อนอนุรักษ์โกรธรากินีมากๆ รากินีเองก็โกรธมาก ตอนเธอโดนว่า เชื่อฉันเถอะนะ ฉันน่ะอยากจะเข้าไปช่วยเธอ สองคนนั้นโกรธมากจนฉันไม่รู้จะทำยังไง ใบจู เธอสำคัญมากนะ สำคัญกับครอบครัวเรา ฉันจะขอบคุณเธอไปตลอดกับสิ่งที่เธอทำให้เรา กับครอบครัวนี้
ขอบคุณมากเลยครับ ผมอยากจะให้คุณเข้าใจผมแค่นั้น เออแต่ช่างมาเถอะผมเอานมมาให้ดื่มนะ อ่ะดื่มนี่ก่อนสิ
ลองบอกฉันมาก่อน เธอโกรธฉันหรือเปล่า
ไม่เลยดื่มก่อนสิเออใช่ผมมั่นใจดื่มนี่
มั่นใจนะ
นี่อะไรกัน จะเอาอะไรให้สีติกินน่ะ อยากให้สีติป่วยหรือไง
วิษณุ
ฉันแค่จะเอานมให้เธอดื่มเท่านั้นน่ะ
นายใส่อัลมอนด์ลงไปด้วยใช่ไหม
นมกับอัลมอนด์มันดีต่อสุขภาพของเธอนี่นาใช่หรือเปล่าล่ะ
ใบจู ในนั้นมีอัลมอนด์เหรอ
สีติแพ้อัลมอนด์ นายบอกว่านายเป็นห่วงสีติ แต่เรื่องแค่นี้ยังไม่รู้เลย
เออ
ดีนะที่แม่เล่าเรื่องสีติให้เราฟังเอาไว้บ้าง หวังว่าเธอจะไม่ดื่มมันไปนะ อันนี้ดื่มน้ำก่อนนะ
ได้
โอเคหรือเปล่า
ฉันโอเค
เดี๋ยวฉันไปเอายาแก้แพ้ให้นะ ฉันเสียความทรงจำ แต่ฉันจำเรื่องสีติได้ทั้งหมด แต่ว่านาย เดี๋ยวฉันเอาน้ำผลไม้มาให้นะ ฉันรู้ว่า เธอน่ะไม่ค่อยชอบนอนตอนกลางวัน พักผ่อนเถอะนะ โอเค
สงครามโลกครั้งที่สองเริ่มวันที่หนึ่งกันยายนหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้าประเทศแรกที่บุกเยอรมันก็คือโปแลนด์หลังจากนั้นเนี่ยเออมันก็ เออหลังจากนั้นเออ เออคือเยอรมันเฮ้ยตายสิฉันจำอะไรไม่ได้เลยเนี่ยเฮ้ย อ่านก่อนดีกว่า เป็นอะไรเหรอ ถ้าทำหน้าแบบนั้นไปทำไมกันเนี่ยมันต้องมีเรื่องแน่ๆเลยมีอะไรเนี่ยก็บอกมา
เออรากินี
มีอะไร ศรีติป่วยอีกแล้วเหรอฮะ
เออเปล่าไม่ใช่แบบนั้นหรอก
แล้วแล้วมีอะไรล่ะ
เราอยากจะบอกทุกอย่างให้รากินีฟัง จะได้ระบายให้ใจสบายบ้างแต่ตอนนี้รากินีก็เรียนจนเครียดไปหมดแล้ว อ๋อไม่ต้องห่วงอะไรผมหรอกครับทุกอย่างโอเคนะเออคุณทำงานหนักไหนจะต้องเรียนหนังสืออีกเออมีอะไรให้ผมช่วยไหมบอกมาได้
นี่เธอจะช่วยฉันได้ยังไงรู้ไหมว่าฉันกำลังอ่านเกี่ยวกับใครอะฮิตเลอร์เธอได้ยินมาก่อนไหมเขาน่ะเป็นเผด็จการเลยล่ะฉันน่ะบ้าไปแล้วแน่ๆเลยล่ะตอนนี้เฮ้ยไปสิเธอรู้ไหมฉันคิดถึงใครทุกครั้งที่เห็นรูปฮิตเลอร์นะ
อ๋อเหรอ ใครเหรอ
อนุรักษ์ไงล่ะ <laughs> สองคนนี้เหมือนกันเลยเขาเอาแต่สั่ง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 ตลอดเวลา
ไหนขอหนังสือมาดูหน่อยสิผมอยากจะเขียนอะไรให้คุณหน่อยนะ
อยากจะเขียนอะไรเหรอ อืม เอานี่จะเขียนอะไรก็เขียนเอาเลยก็แล้วกัน
เรียบร้อย
ให้ฉันเหรอ
เอาใช่
โชคดีนะรากินี เอาใบชู ดี นี่นายเป็นคนเขียนเหรอดีมากแต่ว่านายสะกดผิดนะ จะบอกให้ว่าเออ นายควรจะเรียนบ้างนะ สนใจไหม ควรจะไปเรียนให้จบก่อน เออหมายถึงว่ารากินีเดี๋ยวผมจะออกไปข้างนอกไปทำงานสำคัญเอาไว้มาสอนทีหลังนะแล้วก็คุณใช้เวลากับศรีติด้วย เธอไม่ค่อยสบายศรีติจะได้ช่วยคุณด้วยการเรียน ไปละ
วักทำไม
ฉันบอกแล้วไงล่ะว่าเขาน่ะเหมือนฮิตเลอร์เลยล่ะ
ใช่เลยแค่สะกดผิดก็ต้องทำเป็นว่าด้วยผมอุตส่าห์ให้กำลังใจคุณนะเออมาแล้วเหรอ
อืม
นี่เขากลับมาแล้ว
อืม
เอาผมว่าเรารอให้เขาขับรถออกไปก่อนดีกว่านะ
อันนี้นี่ฉันต้องจำบทพวกนี้นะนะ
โอเค
ป้าคะป้าจะเดินไปเดินมาทำไมเนี่ย มีอะไรคะทำไมต้องเครียดด้วยล่ะ ช่างเถอะนะป้าเหนื่อยสินะงั้นดื่มนี่หน่อยสิหนูน่ะทำให้สีติเขาแต่ว่าสีติเขาไม่ยอมดื่มหนูก็เลยไม่อยากให้มันเสียของนะป้า
นี่ฉันรำคาญมากเลยนะ เลิกมากวนได้แล้วแล้วโยนมันไปไกลๆเลย
หนูก็พูดเพื่อให้ป้าขำเฉยๆอะป้าคิดอะไรอยู่เนี่ยไหนลองพูดออกมาหน่อยสิ
ก็คิดได้อย่างเดียวแหละ จะคิดอะไรได้แล้ว ป้าจะแยกใบจูจากสีติยังไงดี ใบจูน่ะเชื่อใจสีติเอามากๆเลยล่ะ การแยกสองคนนั้นออกจากกัน เราจะต้องวางแผนที่ดีมากไปกว่านี้ มันไม่ง่ายเลย แต่เราต้องทำให้เขาโกรธ แล้วป้าจะต้องคิดให้ออก ว่าเราจะทำยังไงต่อไป
งั้นป้าก็ลงมือเลยสิอย่ามัวแต่คิดอะ
นี่ดุรีป้าก็อยากลงมือนะ แต่มันมีอย่างหนึ่งที่มารั้งเราเอาไว้ ป้าลังเลเหลือเกินว่าการที่ป้าทำแบบนี้มันจะผิดหรือเปล่านะ
นี่ป้าคะป้าอย่าคิดมากเลยนะอย่าไร้สาระสิ ป้าน่ะเป็นแม่นะแม่ก็ต้องทำให้ลูกมีความสุขสิใช่ไหมล่ะ
โอเคงั้นเอาโทรศัพท์มาสิ
หนูพูดไร้สาระตลอดเลยนะเนี่ยอะ
ฉันเสียความทรงจำ แต่ฉันจำเรื่องสีติได้ทั้งหมด แต่ว่านาย นี่อะไร นายเอาอะไรให้สีติกิน นี่นายอยากให้สีติป่วยหรือไง
เข้ามาก่อนใบจู ใบจู ฉันรู้นะว่าเธอกำลังคิดอะไรอยู่นะ แต่ว่าฟังให้ดีๆนะ เธอกับฉันน่ะจะต้องใช้ชีวิตด้วยกัน เพราะฉะนั้นเราต้องสนับสนุนกัน และมันก็สำคัญมากๆที่เราจะต้องรู้นะว่าเราชอบ หรือว่าไม่ชอบอะไร ใบจู ถ้าเธอไม่รู้ว่าฉันแพ้อัลมอนด์ก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลย แต่เพื่อจะไม่ให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก ฉันจะเล่าเรื่องตัวเองให้ฟังก็แล้วกันนะ ฉันจะยกตัวอย่างให้ฟังนะ ฉันชอบสีชมพูกับแดง ฉันชอบตื่นนอนตอนเช้าๆ แล้วก็เมนูโปรดของฉันคือ
เมนูโปรดของคุณคือรัชมาชาวา คุณชอบดูหนังเรื่อง ดี ดี แอล เจ คุณชอบหน้าฝนคุณกลัวแมงสาบ คุณชอบใส่สาลี คุณชอบใส่ชัตวาคามิส เพราะว่าสบายกว่า ถ้าคุณมีดินสอ คุณมักจะวาดรูปดอกไม้เล่นอยู่เสมอ แล้วตอนคุณทำผิด คุณจะตีหัวตัวเองเบาๆแบบนี้ เพลงโปรดของคุณก็คือเอ่อ
เธอรู้จักฉันดีมากๆเลยนะเนี่ย
ไม่ไม่รู้จักทุกอย่างหรอก ผมไม่รู้ว่าคุณแพ้อัลมอนด์ แต่ตอนนี้ผมจะจำเอาไว้ เราเป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนสนิทกัน ผมจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ ผมจะไม่ทำให้คุณต้องผิดหวังหรอกนะ ผมรับรองได้เลย